ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในมอเตอร์โฮมที่โด่งดังที่สุดในโลกของ อาร์ วี อย่าง สองพันยี่สิบห้า Fleetwood Bounder ซึ่งเป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อมาอย่างยาวนานในเรื่องความสะดวกสบาย ความทนทานและฟีเจอร์ที่ทันสมัยปีนี้ Bounder กลับมาพร้อมการอัปเกรดใหม่ที่น่าตื่นเต้น ทำให้โดดเด่นท่ามกลางตลาดมอเตอร์โฮมที่แข่งขันกันอย่างหนัก เราจะพาคุณไปดูทั้งดีไซน์ภายนอก สมรรถนะการออกแบบภายในและราคาว่าคุ้มค่าหรือไม่สำหรับการเดินทางที่คุณใฝ่ฝัน เริ่มจากภายนอก สองพันยี่สิบห้า Fleetwood Bounder มาพร้อมดีไซน์ที่ดูหรูหราและทรงพลัง สี two-tone แบบ Full Body Paint ที่มีให้เลือกหลายโทน มาพร้อมผิวสัมผัสเงางามที่ไม่เพียงแต่ดูพรีเมียม แต่ยังทนต่อสภาพถนนและสภาพอากาศได้ยาวนานแพ็กเกจไฟเลดรอบคันทั้งไฟหน้าไฟท้ายและไฟวิ่งกลางวันช่วยเพิ่มความรู้สึกโมเดิร์นออกนิ่งไฟฟ้าขนาดใหญ่ติดไฟเลดทำให้คุณสามารถสร้างพื้นที่พักผ่อนด้านนอกได้สะดวก ช่องเก็บสัมภาระด้านล่างมีพื้นที่กว้างขวางเข้าถึงง่าย หน้าต่างแบบ frameless ไม่เพียงสวยงามแต่ยังช่วยเก็บเสียงและเก็บความเย็นได้ดีในทุกสภาพอากาศ ในส่วนของสมรรถนะ Bounder รุ่นนี้ใช้แชสซี Ford เอฟ ห้าสิบสาม พร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด เจ็ดจุดสาม ลิตร หรือที่รู้จักกันในชื่อ Godzilla ให้พละกำลังประมาณ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยหกสิบแปด ปอนด์ฟุตทำให้ลากน้ำหนักได้ดีและวิ่งบนทางชันหรือทางไกลได้อย่างมั่นใจ ระบบโครงสร้าง Power Platform ที่ Fleetwood พัฒนาช่วยเพิ่มเสถียรภาพลดเสียงรบกวนบนถนน และทำให้การขับขี่นุ่มนวลสบายมากขึ้น เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่ อาร์ วี แต่เหมือนคอนโดสุดหรูที่เคลื่อนที่ได้ การตกแต่งภายในมาพร้อมวัสดุคุณภาพสูง ทั้งพื้นไวนิลทนทานเคาน์เตอร์ท็อปหินสังเคราะห์และตู้ไม้สไตล์ residential พื้นที่นั่งเล่นมาพร้อมโซฟาหรือเก้าอี้ recliner ตามแปลนห้อง หันหน้าไปยังทีวีจอใหญ่พร้อม soundbar และเตาผิงไฟฟ้าเสริมสำหรับบรรยากาศอันอบอุ่น ห้องครัวมีตู้เย็นขนาดใหญ่สไตล์บ้าน เตาแก๊สสามหัวไมโครเวฟ คอนเวกชัน และพื้นที่เก็บของเหลือเฟือ ห้องนอนจัดเต็มด้วยเตียง king size พร้อมที่นอน memory foam ชั้นเก็บของด้านบนโต๊ะข้างเตียงพร้อมช่องชาร์จไฟ และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่บางแปลนยังมีการเตรียมพื้นที่ติดตั้งเครื่องซักและเครื่องอบผ้า ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้ชีวิตแบบ Full Time อาร์ วี ห้องน้ำกว้างขวางพร้อมฝักบัวกระจกใส สุขภัณฑ์พอร์ซเลนและอุปกรณ์ก๊อกน้ำเกรดพรีเมียม ให้ความรู้สึกเหมือนสปาส่วนตัวไม่ว่าคุณจะจอดอยู่ที่ไหน สำหรับราคา สองพันยี่สิบห้า Fleetwood Bounder เริ่มต้นประมาณ สองแสน กลางดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับแปลนและออปชั่นเสริม เมื่อเทียบกับฟีเจอร์หรูหราโครงสร้างที่แข็งแรงและชื่อเสียงของแบรนด์ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับมอเตอร์โฮมคลาส A ในระดับเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางช่วงสุดสัปดาห์ ผู้เกษียณที่หนีหนาวหรือคนที่ใฝ่ฝันอยากใช้ชีวิตบนถนนเต็มเวลา สองพันยี่สิบห้า Fleetwood Bounder ก็ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะความสะดวกสบายและความคุ้มค่าทำให้เป็นหนึ่งในมอเตอร์โฮมที่ดีที่สุดของปีนี้